ล่าสุดยายเว่อร์สเตอรูดออกมาเคลื่อนไหวคืนสู่เหย้า คืนสู่เหย้า ไปขึ้นกับวงหมอลำวงใดล่ะ ทางด้านของบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงออกมาเคลื่อนไหว อ้าว สิว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิม ทักทาย FC แฟนคลับรอบเดิกจักหน่อยมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาบาลคนโกสุริโยบ้านทา มิตรโกไปหน้า โกไปหน้าอย่างเดียวพี่น้อง เพิ่นว่า 10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ จังเห็นกวางมายามมั่ง เข้าขึ้นเล้าจังเห็นเจ้าดอกเทื่อเดียว
จังซั่นแล้ว อ่ะ ล่าสุดเป็นจังใด ถามหาลาวหลายสำหรับยายเว่อร์สเตอรูดเนาะพี่น้องเนาะ ลาวไปอยู่ไส ลาวไปอยู่ไส พญาคำผาน ก่อนหน้านี้ได้ยินข่าวว่าบ่สำบายสำหรับยายเว่อร์สเตอรูด พักรักษาร่างกายแล้วก็จิตใจแม่นบ่ สิส่วงสิเซาสิหายดีแล้วตัวบาดที่นี่ ล่าสุดทางด้านของหัวหน้าหนึ่งเพชรเมืองชัย หมอลำดังทางจังหวัดชัยภูมิให้ผาน ออกมาเคลื่อนไหวปล่อยคลิปวิดีโอสั้นๆ ของยายเว่อร์สเตอรูดนี่ล่ะ คืนสู่เหย้าเว่อร์สเตอรูด ว่าจังใดเดี๋ยวให้ FC แฟนคลับไปฟังแล้วก็ไปเบิ่งพร้อมๆ กันพี่น้อง
สเตอรูด บ่ได้พ้อบักโดน
จ้า
ไม่ คืนบ้านเก่า
คืนบ้านเก่าค่ะ
หนึ่งเพชรเมืองชัยบ่
หนึ่งเพชรเมืองชัย มาพี่น้องมื้อนี้ งานไหมขอนแก่นมื้อสุดท้ายค่ะ
เว่อร์สเตอรูด เห็นหน้าค่อยว่ามา
จักสิจื่อความใดได้บ่ได้พี่น้อง ขอนแก่นอยู่ใกล้ไกล มาเป็นกำลังใจเด้อ มื้อนี้งานไหมมื้อสุดท้ายขอบคุณหลายค่ะ
ยายเจนแล้วนางแต่งหน้าอยู่พุ่น แล้วย่านว่าแต่งงามบ่สมอีเว่อร์ซั่น มาแล้ว ยายเจนมาแล้ว
เป็นกำลังใจให้ตลก ตลกหมอลำ ปีนี้ตลกหมอลำตายแล้ว
ซุมนี่บ่ฮอดบางบ่ตายดอก โอเค
เป็นจังได๋พญาผาน ชัดเจนแล้ว ถือว่าเป็นงานแรกแหกหมานของยายเว่อร์สเตอรูด บ่แม่นงานแรกแหกหมานของหมอลำเพชรเมืองชัยเด้อพญาผาน เป็นงานแรกแหกหมานของยายเว่อร์สเตอรูด เพราะว่าอีหยัง หมอลำเพชรเมืองชัยนั่นเพิ่นไปลำหลายหม่องหลายบ่อนแล้ว แต่สำหรับยายเว่อร์สเตอรูดเพิ่งสิมาขึ้นว่าซั่นเถาะ เป็นงานไหมขอนแก่นมื้อสองมื้อที่ผ่านมานี่ล่ะพี่น้อง เป็นจังใดหอบข้าวหอบของมาอยู่นำเพิ่นละเด้บาดที่นี่ ทางด้านของหัวหน้าหนึ่งเพชรเมืองชัยเพิ่นว่าจั่งซี้ ป๊าด เห็นหน้าจังว่ามาหนอเว่อร์สเตอรูด ฮ่าฮ่า งานไหมขอนแก่นเพิ่นว่า เป็นจังใดทางด้านของ <coughs> ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจพี่น้อง อดบ่ล้นทนบ่ไหว เข้ามาเคลื่อนไหวคือกันให้ผานใต้โพสต์นี่ล่ะ
ว่า
ว่าจังใดติ สู้กันไป ว่าซั่น ทางด้านของบอสโจก็ส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้ว่าส่งกำลังใจผู้ใดล่ะ อาจสิส่งกำลังใจทั้งยายเว่อร์ แล้วก็ส่งกำลังใจทั้งหัวหน้า หนึ่งเพชรเมืองชัยสู้กันไป ทางด้านของหัวหน้าหนึ่งเพิ่นว่าจั่งใดเนาะท่านว่าซั่น อ้าว เป็นจั่งใดสำหรับผู้ใดที่ถามข่าวถามข่าวยายเว่อร์ ลาวไปอยู่ไส ลาวไปอยู่ไส ในช่อง Mungkorn Esarn ก็ถามข่าวลาวหลายอยู่ พญาผาน
ครับ
แม่นบ่ เพิ่นก็สิคิดฮอดคิดถึงนั่นล่ะ เพิ่นจั่งถาม ถ้าบ่คิดฮอดเพิ่นบ่ถามหาดอก แม่นบ่ ก่อนหน้านี้ก็มีผู้นั้นออกมาโพสต์ ผู้นี้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวหาลาวอยู่ ลาวไปอยู่ไส ลาวไปอยู่ไส จั่งซี้แหม บ่ว่าสิเป็น FC แฟนคลับ หรือว่าศิลปิน เพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการหมอร้องหมอลำนำกัน เห็นหลายๆ คนมีการออกมาเคลื่อนไหว ถามหาลาวหลายอยู่สำหรับยายเว่อร์ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ด้วยความคิดฮอดคิดถึง ก่อนหน้านี้ได้ยินข่าวว่าบ่สำบายหลายเติบอยู่เด้ พญาผาน
ติ
แม่นบ่ สำหรับยายเว่อร์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิมีโรคประจำตัวของเพิ่นบ่ แม่นบ่ล่ะ บาดที่นี่มาแล้วพี่น้อง อยู่กับหัวหน้าหนึ่งเพชรเมืองชัย หมอลำทางจังหวัดชัยภูมิพุ้นละ เป็นจั่งใดพี่น้อง ก่อนหน้านี้ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ จำกันหลายในบทบาทของแม่นม แม่นมศิลปินดังอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลายๆ คนคิดฮอดคิดถึง คิดฮอดคำเว้าลาว แม่นบ่ คิดฮอดการแสดงของลาว คิดฮอดความสามารถของลาว เพราะว่าอีหยังตั้งแต่กี้น้องอุ๋งอิ๋งไปสมัครกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้ เป็นยายเว่อร์เด้ เป็นคนบอกว่ารับเลย รับเลยจั่งซี้แหม ถ้าเจ้าบ่รับไปไล่เจ้าออกจั่งซี้แหม จนว่าหลายๆ คนจำได้ในบทบาทของยายเว่อร์สมัยนั้นว่าซั่นเถาะ บาดที่นี่คืนสู่เหย้ามาอยู่กับหมอลำวงเก่าที่เพิ่นเคยอยู่ หัวหน้าหนึ่งเพชรเมืองชัยเพิ่นกะอ้าแขนต้อนรับ
อ๋อ แม่นบ่ เคยอยู่นี่ติ
เออ เพิ่นกะสิเคยอยู่นี่ตั๊ว เพิ่นจั่งว่าคืนสู่เหย้า แต่ว่าสำหรับแอดมินน้อยนี่ ฮู้จักยายเว่อร์ตอนที่มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แม่นบ่
เอา ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะเส้นทาง บ่ว่าศิลปิน หมอร้องหมอลำ หรือว่าตลก ก็มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียน
ค่ะ
มีขึ้นมีลง ผู้เก่าไปผู้ใหม่มา ผู้เก่าบ่ไปผู้ใหม่ก็บ่ได้มา
จั่งซั่นแหล้ว
แต่ว่าบัดที่นี่ สำหรับยายเว่อร์เนาะ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าว มีข่าวกับนี่แหละ กับหัวหน้าหนึ่งเพชรเมืองชัยนี่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นได้โทรไปสมัครกับหัวหน้าหนึ่งก่อนที่สิเปิดฤดูกาล แต่ว่าก็เงียบหายไป
ตะโดนแล้วตั๊วพญาผาน
ตะโดนแล้วเนาะ ตั้งแต่บ่ทันได้เกี่ยว ตั้งแต่ข้าวเขียวๆ อยู่พุ้นแล้ว จนว่าเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ หลายๆ คนก็ถามหาเพราะว่าเงียบหายไปเลย
ได้ยินข่าวว่าลาวสิไปขึ้นกับวงนั้นอยู่กับวงนี้จั่งซี้แหม แต่ว่าสำหรับ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลายๆ ท่านก็ยังคิดฮอดคิดถึงสำหรับยายเว่อร์สเตอร์รูดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอีหยังหายจาก เรียกว่าหน้าสื่อ สื่อโซเชียลนี่ไปโดนสักพักแล้ว แม่นบ่
ถือว่าเป็นตลกมากความสามารถพี่น้อง
ค่ะ
ร้องเล่นเต้น
การแสดง อันนี้คือว่าน่าสิบ่ได้ซ้อมบทซ้อมกลอนอีหยังมาล่ะพญาผาน เพราะลาวว่าจักสิจำกลอนได้หรือจำกลอนบ่ได้ แต่ว่าด้วยความสามารถของเพิ่นแม่นบ่ อ่ะ เป็นจั่งใดส่งกำลังใจกันไปสำหรับยายเว่อร์ สเตอรูดเนาะพี่น้องเนาะ ถึงแม้ว่า
พี่ขึ้นอยู่ตัวละเนาะ
เออ
พี่หือบวม
ฮะ
พี่หือบวม
<laughs>
เอา แล้วบัดที่นี่อันตลกทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ สิเหลือผู้ใดแน่เนาะบัดที่นี่เนาะ เอาก็ว่ากันไปนั่นล่ะ แต่ว่าได้ยินเพิ่นบอสโจว่าอยู่เด้ ปีนี้บ่เน้นตลก เต้ยอย่างเดียว
เต้ยอย่างเดียว
เต้ยโสตายว่าซั่นว่า
เออ โอ้ย เห็นบ่ เขาไปเบิ่งการแสดงของเพิ่นช่วง EDM นั่นแหม พญาผาน คนม่วนหลาย ถือว่าเป็นจั่งใดล่ะ เป็นอีกมิติหนึ่งของวงการหมอร้องหมอลำเลยเด้ แม่นบ่ คนม่วนแบบ โอ้ย คิดพ้อสมัยตั้งแต่เจ้าของเป็นวัยรุ่นแหม พญาผาน
อุ้ย จะตะว่าเถอะ
เอาเนาะเด้
แต่สมัยเจ้าเป็นวัยรุ่นบ่มีดอก EDM น่ะ
บ่ หมายถึงว่าอันคิดพ้ออันในเทคในอีหยังซี้นะ
โอ้ ตืดๆ ถึงบ่
เออ คือจั่งหนังจั่งซี้ เพิ่นก็ยังเปิดเพลงให้คนเต้นได้ บัดที่นี่เป็นหมอลำพี่น้อง ช่วง EDM คนม่วนหลาย เอา เข้าไปเบิ่งกะม่วนนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เอา ว่าจั่งใดต่อ พญาคำผาน บัดที่นี่เฮา
ก็สิว่าจั่งใดล่ะ ส่งกำลังใจเท่านั้นตัว
ค่ะ
เออ ก็นี่ละ ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะ ก็คือก็เฮ็ดไปนั่นล่ะ มันเป็นอาชีพ มันเป็นวิถี รูดบ่รูดก็เอาว่ากันไป กลับขึ้นมารูดอีกแล้ว <laughs> คือได้ว่าคืนสู่เหย้าเว่อร์สเตอร์รูด แต่กี้ว่าสเตอร์บ่รูดเด้
สเตอร์บ่รูด
หลังๆ มาอยากรูดแน่อีกแล้วบ่ มันก็เป็นไปตามกาลเวลา
มันเป็นฉายาของเพิ่น มันเป็นฉายาของเพิ่น คือจั่งว่าถ้าว่ายายเวอร์จั่งซี้ คนอาจสิบ่อันนี้ ถ้าว่ายายเวอร์สเตอร์รูดจั่งซี้ คนก็สิ อ๋อ จั่งซี้แหม อ้าว ก็ส่งกำลังใจกันไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับบ่สิเป็นทางด้านของผู้บริหารหมอลำเพชรเมืองชัย หัวหน้าหนึ่งเพชรเมืองชัยนี่แหละ แล้วก็ยายเวอร์สเตอร์รูด ไปอยู่กับวงใดก็คือมีตั้งแต่เพื่อนพ้องน้องพี่จั่งซี้แหม
แม่น
ในวงการเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เก่าบ่ไป ผู้ใหม่ก็บ่ได้มา สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ก็ถือว่าเป็นวัฏจักร เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานั่นล่ะ
ครับ อ่ะ จั่งซั่นตัวบัดทีนี้
เอาฝากการฝากงานให้ลูกสาวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจักหน่อย พญาผาน วันที่ 30 ธันวาติ เอฟซีแฟนคลับตอนนี้หลายๆ คนเริ่มเตรียมตัวแล้ว พญาผาน เตรียมไปร่วมงานบุญที่บ้านของลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วแม่นบ่
ครับ
เอาจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวเอามาฝากพี่ต่อน้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ